อุ้ย อย่างนี้นะคะ อยู่ที่อะไรเนี่ยสามสี่นะคะ ถ้าได้สี่ค่ะ คือไม่มีเลขบอกไว้ใช่ไหมคะ ต้องกลับไปอยู่ที่ประตูเลยค่ะ โอ้โห
ลาก่อย
สี่ลบเจ็ดนะคะ เหลือสามนะคะ ทิ้งเอาไว้สามเหรียญเลยนะคะ โอ้โห ตายแล้ว อยากจะร้องไห้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Ideal Kidz Play Time เท่าที่เห็นเลยนะคะ วันนี้เนาะมีเกมค่ะ เกมเนาะชื่อว่า Spooky ค่ะ หรือในภาษาไทยนะคะ ขอให้ชื่อมันว่าเกมล่าท้าผีค่ะสำหรับเกมนี้นะคะ จะมีวิธีการเล่นและมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง เดี๋ยวนะคะ เราไปชมตัวอย่างอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะสำหรับอุปกรณ์ในเกม Spooky นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ เป็นกระดานนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นโทเค็นนะคะ รูปกลุ่มเด็กๆนะคะ ที่จะเข้าไปประจนภัยในบ้านผีสิงค่ะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นลูกเต๋านะคะ ที่เอาไว้บอกตัวเลขธรรมดาเลยค่ะ และนี่ค่ะลูกเต๋าสีขาวค่ะ เอาไว้บอกตัวละครในเกมนั่นเอง ที่เป็นเครื่องหมาย question mark นะคะ หมายความว่าเราใช้ตัวไหนก็ได้นะคะ และสุดท้ายค่ะเป็นนี่เลยโทเค็นนะคะ ซึ่งก่อนเล่นเกมเนี่ยจะต้องคว่ำโทเค็นเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าโทเค็นค่ะมีตัวเลขคะแนนบอกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องการให้ใครเห็นโทเค็นคะแนนเนาะ เพราะตอนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาลุ้นกันว่าใครจะได้คะแนนสูงสุดค่ะสำหรับกระดานก็จะมีค่ะสิ่งที่เราต้องรู้นะคะ นั่นก็คือด้านซ้ายของกระดานค่ะจะมีตัวเลขบอกอยู่นะคะ นั่นจะมีหมายเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็จะมีค่ะเครื่องหมายมากกว่าหรือว่าเท่ากับอยู่นะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกครั้งที่เราทอยลูกเต๋าค่ะ เราจะต้องได้จำนวนมากหรือเท่ากับค่ะตัวเลขที่เขากำหนดเอาไว้นะคะ ส่วนด้านขวามือค่ะจะมีตารางเนาะที่เป็นลูกเต๋าค่ะ แล้วก็จะมีตัวเลขบอกอยู่นะคะ ในตารางค่ะก็จะบอกว่าหากเราใช้ลูกเต๋าสองลูกทอยค่ะ จะได้รับคะแนนเท่าไหร่นะคะ คะแนนก็คือโทเค็นนั่นเอง ไซส์สามลูกจะได้เท่าไหร่สี่ลูกจะได้เท่าไหร่นะคะ หากเราค่ะทอยลูกเต๋านะคะ มากกว่าสองลูกอย่างเช่นสามลูกแบบนี้นะคะ เมื่อเราทอยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรานะคะ เลือกค่ะลูกเต๋านะคะสองลูกที่มีคะแนนสูงสุดในรอบที่เราทอยนะคะ เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นเกมกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher เตยไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะคะ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญมาด้วยก็คือ Teacher กิฟนั่นเอง ผลัดกันแวะไปแวะมานะคะ สลับกันไปสลับกันมา แต่ว่าวันนี้ค่ะนะคะ ก็วิธีการเล่นค่ะง่ายมากๆเลย เดี๋ยวนะคะจะให้นะคะ Teacher กิฟเนาะทอยลูกเต๋าสีขาวก่อนนะคะ เพื่อดูว่าเราจะได้เป็นตัวละครตัวไหนในการเริ่ม turn นั้นๆนะคะ หลังจากทอยลูกเต๋าตัวละครเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราค่ะจะต้องมาทอยลูกเต๋าสีดำเนาะหน้าลูกเต๋านะคะ ให้ได้จำนวนค่ะที่บอกอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ว่าอย่างอันนี้เนาะอันแรกก็คือเท่ากับห้าหรือว่ามากกว่าห้านั่นเองนะคะโอเค เดี๋ยวให้ Teacher กิฟลองทอยดูก่อนละกันนะคะ เชิญเลยค่ะ Teacher กิฟ ไปเลยค่ะ ตัวอะไรดีคะ โอ้ น้องสีเขียวนะคะ
เลือกสองลูกค่ะ
ได้ค่ะ สองลูกนะคะ อูอู โอเค แปดแต้มค่ะ ในกรณีนี้ค่ะ Teacher กิฟจะได้นะคะ โทเค็นเนาะจำนวน หนึ่ง เหรียญค่ะ Teacher กิฟสุ่มหยิบเลยค่ะ เลขไหนก็ได้เสร็จแล้วต้องคว่ำเอาไว้ด้วยนะคะ ไม่ให้ใครเห็นนะคะ จนกว่าจะจบเกมนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อกี้เนาะ Teacher กิฟทอยสามารถเลื่อนขั้นขึ้นมาได้ค่ะ Teacher กิฟค่ะสามารถเลือกได้ว่าจะทอยต่อนะคะ เพื่อเล่นเกมต่อหรือว่าจะหยุดทอยค่ะ Teacher กิฟยังไงดีคะ
ไปต่อค่ะ
ไปต่อเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เองไปต่อค่ะ โอ้โห
ยูเป็นสีเขียวค่ะ
สีเขียวค่ะ ตอนนี้ค่ะใช่แล้วค่ะ
อันนี้เหรอคะ
จะต้องหกนะคะ เท่ากับหกหรือว่ามากกว่าหกค่ะ Teacher กิฟ
อืม อันนี้คือเลือกสองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เลือกสองก็ได้หรือสามก็ได้หรือสี่ก็ได้ค่ะ
สองแล้วกันสองค่ะ
ค่ะ โอเค โอ้โห
ได้เจ็ดค่ะ
ได้เจ็ดค่ะ ยังได้ไปต่ออยู่นะคะ ก็จะได้สองเหรียญค่ะ เย่
ไปต่อค่ะไม่ให้เล่นค่ะวันนี้
ไปต่อค่ะโอ้โห ไม่ได้เล่นแน่นอน
วันนี้ที่กิฟจะเล่นคนเดียวเลยค่ะ
โอ้โห เหมากระดานเลยนะคะ
น้องหมาค่ะ
น้องหมาค่ะ ต่อไหมคะ
ต่อค่ะ
อดเล่นละค่ะ วันนี้อ้าวตัวนี้ค่ะ
ให้น้องหมาค่ะ
ให้น้องหมาขึ้นไปค่ะ เอากี่เหรียญดีคะ
เพราะว่ามันอะไรก็ได้ใช่ไหมคะมันเป็นรูปนี้
ใช่ค่ะ เครื่องหมาย question mark หมายถึงว่าตัวละครตัวไหนก็ได้
โอเค น้องหมาค่ะ
โอเคค่ะ
น้องหมา อันนี้คือต้องได้มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดใช่ป่ะคะ
ถูกต้องค่ะ
งั้นขอเลือกสามลูกแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ
Play safe ค่ะ
ได้ค่ะ หูสามลูกนี่ชิวๆนะคะ โอกาสจะได้เยอะมาก
คือต้องเลือกสองอันที่ดีที่สุดถูกไหม
ใช่ค่ะ จะต้องเลือกสองอันที่มีแต้มสูงที่สุดนะคะ เลือกเลยอุ้ย
เฮ้ ย
ตายแล้ว Teacher กิฟ โอเค Teacher กิฟเลือกเลยค่ะ มาต้องเลือกแล้วค่ะ
มันไม่ถึงอ่ะ
โอเค ในกรณีนี้นะคะที่ Teacher กิฟเนาะทอยออกมาค่ะได้ห้าเนาะตอนนี้ Teacher กิฟอยู่ชั้นที่หกใช่ไหมคะ Teacher กิฟค่ะจะต้องลดขั้นตัวเองลงไปนะคะ กลับไปอยู่ที่ชั้นที่ห้าค่ะ ถอยหลังตัวเองลงไปก่อนเลยค่ะ Teacher กิฟเมื่อกี้
ตัวอะไรนะคะ น้องหมาโอ้น้องหมา
น้องหมาค่ะ นะคะ ถอยลงไปอย่างเดียวไม่พอค่ะ Teacher กิฟนะคะยังจะต้องทิ้งเงินส่วนต่างเอาไว้อีกด้วย เมื่อกี้ Teacher กิฟอยู่หกใช่ไหมคะ แต่ว่าโดนถอยออกไปอยู่ที่ชั้นห้าค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะผลต่างของมันคือหนึ่ง Teacher กิฟต้องเลือกหนึ่งเหรียญค่ะแอบเปิดดูไม่ได้นะคะ แล้วก็วางเอาไว้นะคะเนาะเพื่อจะให้ผู้เล่นคนต่อไปนะคะ ที่อยากจะได้เหรียญเนี่ยเขามาทอยนะคะ เพื่อจะเอาเหรียญไปนะคะโอเค
เสียใจ
แบบนี้ค่ะเมื่อ Teacher กิฟตกชั้นไปแล้ว ก็หมดตาของ Teacher กิฟนะคะ กลายมาเป็น turn ของ Teacher เตยแทนโอเค
โอ้
ไปนะคะขออนุญาตค่ะ โอ้สีส้มค่ะน้องขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะสองเหรียญก่อนละกันค่ะ สองลูกโอเค ขึ้นมานะคะได้สองค่ะ
อันนี้จะได้เหรียญพิชกิฟไปด้วยไหมคะ
ได้ค่ะเพราะว่า teacher เตยนะคะเลือกทอยลูกเต๋าแค่สองลูกเนาะแล้วมีคะแนนค่ะมากกว่าหกนะคะถ้าแบบนี้ค่ะสามารถได้เหรียญไปเลยนะคะแต่ว่าในกรณีถ้า teacher เตยเลือกทอยลูกเต๋าเมื่อกี้เป็นสามลูกนะคะ teacher เตยจะไม่ได้เหรียญที่วางอยู่ตรงนี้นะคะจะได้เฉพาะแค่สองลูกเท่านั้นค่ะในทุกๆชั้นเลยนะคะโอเค อุ้ย อย่างนี้นะคะอยู่ที่อะไรเนี่ยสามสี่นะคะถ้าได้สี่ค่ะคือไม่มีเลขบอกไว้ใช่ไหมคะต้องกลับไปอยู่ที่ประตูเลยค่ะโอ้โห
ลาก่อย
สี่ลบเจ็ดนะคะเหลือสามนะคะทิ้งเอาไว้สามเหรียญเลยนะคะโอ้โหตายแล้วอยากจะร้องไห้นะคะถอยลงไปกลับไปอยู่ที่ประตูเลยค่ะตายแล้วจุดเริ่มต้นตา teacher กิฟแล้วค่ะทีนี้
ฮ่าฮ่า
ได้เหรียญไปด้วยค่ะ
ได้เหรียญด้วยนะคะเพราะว่าที่ชิกิฟใช้สองลูก
ใช่
แล้วก็ต้องได้เหรียญของชั้นนี้ด้วยใช่ไหมเอ้ยรวยค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โห teacher กิฟรวยมากเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าเปิดมา
<laughs>
ง่อยนะคะ
เอา น้องหัวหน้าแก๊งค่ะต้องตกลงไปค่ะทิ้งเหรียญเอาไว้ด้วยหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ต้องทิ้งเอาไว้ด้วยนะคะหนึ่งเหรียญนะคะ ค่ะสำหรับเกมนี้นะคะก็จะเล่นแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนกว่าโทเค็นนะคะด้านนี้นะจะหมดไปนะคะหลังจากนั้นเราจะเปิดนะคะเพื่อนับคะแนนกันในกรณีนะคะที่เราค่ะเดินนะคะตัวละครมาถึงที่ชั้นสิบเอ็ดแล้วแต่ว่าเหรียญยังไม่หมดนะคะเราค่ะสามารถนะคะทอยลูกเต๋าต่อได้นะคะให้ได้นะคะจำนวนเท่ากับสิบสองนะคะแล้วก็จะได้นะคะคะแนนเนาะตามตารางของชั้นสิบเอ็ดไปนะคะซึ่งหากจะขึ้นไปมากกว่าชั้นสิบสองมีไหมคะไม่มีนะคะแต่ว่าเราสามารถทอยให้ได้เท่ากับสิบสองเท่าเดิมและเราก็จะได้รับโทเค็นที่เหลืออยู่ได้เหมือนกันนะคะคือเราจะมีแม็กซ์สูงสุดแค่ชั้นที่สิบสองเท่านั้นเอง
คือจบเกมเมื่อเหรียญหมด
ใช่ค่ะเราจะจบเกมเมื่อเหรียญหมดเนาะนะคะหลังจากจบเกมแล้วเราจะมาเปิดเหรียญดูนะคะว่าเราได้เหรียญเนี่ยแต่เหรียญจะมีคะแนนไม่เท่ากันนะคะซึ่งอันนี้ก็จะไปต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงว่าแต่ละคนเนี่ยได้เหรียญเท่าไหร่นะคะแล้วก็เอามานับดูค่ะคนที่คะแนนสูงสุดค่ะจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป
เฮ้ย ชิกิฟได้ห้ามาตั้งหนึ่งเหรียญนะ
โอ้โห ไม่มีเลยค่ะยากจนมาก โอ้โหเกมนี้นะคะสนุกมากๆเลยนะคะเนาะน้องๆนะคะก็สามารถเล่นได้นะคะเพราะว่าเกมนี้กฎกติกาไม่ได้ยากเลยก็แค่ทอยลูกเต๋าแล้วก็นับตัวเลขเท่านั้นเองนะคะก็หวังว่าน้องๆนะคะกับคุณพ่อคุณแม่เนาะจะชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมเอาเกมนี้ไปเล่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher เตยแล้วก็ teacher กิฟนะคะอยากจะฝากให้ทุกคนค่ะ กดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย